ขาหนูอายุยี่สิบเก้าอ่ะลุงลุงเปย์หนูไหวปะ
ไหวสิน้อง
โอ้อย่างอย่างอย่างหนูนี่สเปคลุงไหม
โอ้โหสเปคเลย
อันนี้ก็ลุงจะเปย์หนูเท่าไหร่
ก็สเปรย์หนึ่งร้อย
เอาให้ร้อยเดียวเองเหรอ
โอ้ก็เรียกลุงอ่ะพี่ก็ให้ร้อยที่
โอ้ย ผัวขา
โอ้โหเอาไปหมดเลย
ผัวค่ะผัวขาให้หมดนี่เลยเหรอคะ
เออถูกใจอ่ะ
สุดยอดเลยค่ะผัว
อืมผัวขาผัวขานี่ถูกใจ ป๋าจริงๆเลย
ขอบคุณนะคะผัวขา
อ่าไปไปเดี๋ยวไปเลยนะ
โอเคค่ะโอเค
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ
เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ
เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขา
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ
เขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ
เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขา เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ
คือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ มันจุกตรงนี้แหละ
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ
เขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
มันจุกตรงนี้แหละ
คือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวค่ะผัวขา